ปีศาจออโรร่า มนุษย์ดาวคานัน สูง 1.8 เมตร น้ำหนัก 62 กิโลกรัม <laughs> มีลักษณะเด่นคือแต่งตัวในชุดสีทองระยิบระยับ มาจากดาวคานัน ซึ่ง ที่ดาวดวงนั้นเนี่ยจะมีสภาพเป็นเหมือนกับที่ขั้วโลกเหนือ มนุษย์ดาวคานันนั้นมีความสามารถในการใช้แสงออโรราในการควบคุมเครื่องจักรต่างๆ เพื่อสร้างความวุ่นวายได้ เคยปรากฏตัวมาแล้ว ในซีรีส์อุลตร้าเซเว่น ตอนที่ 24 โดยในครั้งนั้นเนี่ย ก็ได้เข้าควบคุมวินดอมซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่อุลตร้าเซเว่น ใช้ช่วยในการต่อสู้ล่ะนะ แต่จะว่าไปแล้ว ด้วยความที่วินดัมเนี่ยมันเป็น เหมือนสัตว์ประหลาดที่เป็น กึ่งหนึ่งก็เป็นเครื่องจักรเนาะ ถ้าหากว่าในตอนนั้นเนี่ยใช้อากิระหรือว่า ดิคลาสเนี่ยอาจจะได้ผลดีกว่าก็ได้ละมั้งนะ <laughs> เอาละ ส่วนในซีรีส์ Ultraman Blazar นี้เนี่ยมีการทำชุดขึ้นมาใหม่ด้วยและ มี มนุษย์ดาวคานัน2ตัวก็คือ ฮาบี้และโรบี้ซึ่งตัวฮาบี้เนี่ยเป็น ตัวที่ใช้ปืนลำแสงเพื่อควบคุม เครื่องจักรต่างๆ โดยในครั้งนี้ก็ยิงใส่เอิร์ธการอน ตั้งแต่ตอนที่ 5 แล้วนะ ส่วน โรบี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการขับยานอวกาศมากกว่า ซึ่งยานอวกาศของมนุษย์ดาวคานันนั้นก็มีรูปร่างแปลกๆในคราวก่อนที่ซีรีส์อุลตร้าเซเว่นก็จะเป็นลักษณะของประภาคารส่วนใน ซีรีส์เบลซ่านี้เนี่ยก็จะเป็น หอคอยกังหัน พอพูดถึงมนุษย์ดาวคานันแล้ว ตัวซอฟที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ย ทั้งที่ ตัวดีไซน์ของคานันของมนุษย์ดาวคานันเนี่ย สีก็ไม่มีอะไร มาก สีก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ตัวซอฟกลับทำสีไม่ครบแล้วสีของลายก็ยังมาสลับกันอีกแล้วนะ ก็เป็นที่น่าเสียดาย ล่ะนะ